สวัสดีค่ะ
ตายบอก
มื้อนี้พามาหาอีปูพี่น้อง
เอ้ยเลยเลย เอ๊ะ พี่เฟิร์นได้บ่ตายตายใช่
ได้ไหมยายเฟิร์น
หอยบ่ตายบ่
พา
เสียมกันยาวแท้ว่าเสียมกัน
ผู้สาว
โอ้โอ้นี่
มาขัวบักหอย
ถูกโตแผล
มากวนอีปูวันนี้มีมากับใครฟ้าหันหน้ามาสิ มากับน้องฟ้า แล้วก็น้องเนยคนสวยอ่ะบ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะ <laughs> สวยคนสวยแล้วก็ยายเฟิร์น <laughs> คนนี้
ยายเฟิร์น ยายเฟิร์นคนเด็ดเด็ด เอ๊ะอีเหลือและเหลือหรือว่าอัน
โสดได้นี่โสดสุคนได้นี่
กูว่านั่นนี่เลยพูดไปพูดไปเลยตันตลอดเลย อ้าว กูขี้ตัวบ่ สร้างว่าเถอะ เออ
คือเห็นหูมันวะ ผ้ามาว่าสิผ้ามาหาหอยปัดว่าสิได้หาอีกระปูได้นี่
โอ้ยเห็นเนาะอีกปุกเหรอ
หาหอยไหมเฟิร์น
หาหอยนั่นแหละเท่าไหร่จังน้อยล่ะ
หอยมี จะได้หน่อยเดียว
มันแค่มันก็จะอยู่แถวนี้เลย
มันตายบ่
นี่เนี่ยมัน
มันตายบ่ ปลาหนอบอก ครั้งแรกเลยมาคูดหอย หอยอยู่กระดินเดียวนะก็ยังมาคูดเขากูอยู่
คนงามๆปานนี้เอ่ยว่าไปหาซื้อกินซะ
เนาะ
เนาะ
<laughs> ให้ผู้ว่าซื้อมาให้กินซะนี่ซื้ออยู่ตลาดก็ได้กินแต่นี้เนาะ
จังว่า
ไผพามาวะ <laughs>
เออ ก็ยังมาเรียนซื่อๆ
มาเปลี่ยนบรรยากาศ
โอ้หูอีปูน่ะอีกระปูก็ขุดแถมขุดยากพร้อมนะ
เห็นว่าผู้งามๆจังสิก็หากินเป็นอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้นี่
แมน
นี่ อ๋อบ่ได้กินอีปูหรอกคือนี่
นี่ตัวนี้ย่างอยู่
ใส่เอาโซ่กล่อง
ก็จะเห็นอีปูอันยังเกาะตัวนึงก็ยังหู
น่ารักนะเนยมันถ่ายไอ้นี่นั้น
นี่ มันดูได้ที่ไหน
จับแล้ว
ไอ้พวกยังมาบ่
นี่
เออหากินเป็นเด้อนี่เด้อนี่
เอ้าคือบ่ได้
ป่วยแบบไหน
<laughs>
เหนื่อยก็เหนื่อย
มันบ่ได้ลึกดิ
ผู้ใดจะอาจจะหาแถวมันปะ
ไปที่พ่อมามาคนมา
เลยก็ทำไมไปแล้ว
กลางวันมาหาขุดหอยขุดปู กลางคืนทำงาน <laughs> สู่ชีวิตคักเด้อนี่
นี่ค่ะคันบุกไว้มาให้กัน ให้กันจับบ่วงไปกลัวหอยมันเห็นเนี่ย
นี่ไหนมาเข้าครัวกันนี่มันตัวหอย
แม่น หอยนี่แหละอันพ่อใหญ่นั่นบาลายนะ แต่ว่าเขาก็กลัวเอาหลายแล้วยังดูว่าน่ะ
ขัว หอย
น่ากับ น่าเอ๋ยจะไปหอยไว้
เออ แต่เมื่อกี้นี้ไปทางใดแล้วมึง
กันเลย
เขาซับมัน
คนงามกลัวหอย
แสดงว่ามีเลยนี่
นี่ซับเลยหอยจูบซับ
มีอยู่นี่ไม่ว่าเขากลัวว่ากันหลายมันก็ขุดอีปูนี่มาขุดอีปูนี่
นี่ได้แล้ว ได้แล้วนี่
เอาเสียมา
แสดงว่ามีหลายอยู่ได้ในคลองนี่
ขุดอีปู กันยังไม่เห็นอีปูบาดอันนี้บาดเหลือเลยหาหยาหาสัตว์
ได้แล้ว เขาขุดมา
ทั้งงามทั้งหากินหมานเด้อพี่น้องนี่
นี่ ฮะ ไม่ได้ป่ะ
นี่
เอ้ยค่อยๆควายนะ
นี่ หอยจูบ
หอยอันนี้หอยจูบได้ดิทงนี่
เออหอยจูบหอยจูบเป็นหอยจูบมา นี่หัว อาจับมือกันดิ
เดี๋ยวได้ให้ปูนี่
เออขุดอีปูกันเลย
เดี๋ยวเขาไปหาหู
นี่
มา
โอ้ยนี่ไม่ต้องหอยจูบแล้วเออ
เออได้ดีนะ
มันก็ได้อยู่ดิ
เออ
ไอ้พวกเป็นดอกกูนะ
หอยขาดนะ
นี่ได้แล้ว
เอาหอยเบาลูก
หอย
นี่เออเห็นละ
ใส่โซ่กองในยายเฟิร์น
นี่
นี่มีแต่ผู้นาขาวๆมาคนน้อย
หอยใหญ่ๆ หอยใหญ่ๆเห็นเขาเห็นกับไปอีกหน่อยนึงหอยใหญ่ๆโอ้คนบ่เคยคุยว่าหอยเนาะ
มือกระดาษมาเลย
ไรซ้ำนี่ก็ลีแล้ว
เขาขายแพงๆอย่าไปต่อเขา
มา ซื้อกินโล
เนาะ
ซื้อกินก็ซื้อได้อยู่แต่มันอยากมาเห็ดนี่
บอกว่าหา
คันว่าบ่มาก็บ่ฮู้เลยว่าเขาหาแนวนี้เนาะ
แมน
ก็ควายอยู่แต่ว่ามันอ้าว เหี้ยมา หัวหอยสินี่สิ
นี่เลย
นี่โอ้เนี่ย มันมีแต่ตำมามัน
หน่วยเอาปอแอปเปะรวมกันหน่วยหน่วยหน่วยใหญ่
เอาไปโหนดไปแซ่น้ำ
นี่
เห็นบ่
มาข้าวเดียว
เอาอีเหลือ
บ่ฮู้
โอ้อัน บ่ได้ฮู้กระปุกฮู้กระปุกเดียว
มีอยู่ปูก็มีสิไปหาปลาพร้อมนี่ มาเจ้าผู้ครัวเป็นนะมา
ถ้าไม่กบก็ใครแล้ว เขาน่ะควรจะสึกทั้งหมดเลยแถวนี้
แม่น่าต้องไปมองที่ว่าเขาบ่ครัวไป มองใดบัดนี้
ก็มองนี่เขามันมีหลายเขาก็ครัวหลาย
เฉพาะจังหวัดเจียนเบิด
มองหลายบ่มีครัวบ่มีเขาก็บ่ครัวก็
มันก็ยังสิบุญ
มีอีปูผอมหูอีกระปู
เออ กระปูหลายอยู่ เลิกเลิก
บางหันก็บ่ค่อยได้เนาะเพราะมาไห้นี่นะไหลเนาะไห้นี่หลายอยู่ดิ เนาะยายเฟิร์น
ขุดเบิ่งอีกระปูกันตัวเลิกบ่เลิกบักสิเอาตัวเลิกเลิกบักให้ย
เอาบวมที่ขา เฟิร์นมาเอาอยู่พี่เฟิร์น
เออเออเออ
ไปก้นมาก็ได้หลายอยู่นี่ละเนาะ หอยจูบกับหอยอีสังบ่ หอยเซอร์ดี
อยากแจกเอาไปนวดใส่หลายๆไปได้ก็พอ
บ่เร็วตามนี้ตามนี้แก้ว
ใช้แข็งบน
เอาแล้วนะ เอาติดฟังคุณบ่
วานไปคุณตะโขก
ข้างเนาะ
ปิ่งปลาเค็งนี่อีหลีมากมากปิ่งปลาเค็ง ป้าเล็บนี่ดำๆเนี่ยพญาแต่ทีลาย มีการแอปอีก
เนย
หอยแค่นี้
บ่ต่ำกว่าเนี่ย บ้านแหบ่ออกบ้านจะบ่ต่ำ
เนยหันหน้ามากล้องดิ เป็นสาวจะแข็งได้ฮื้อบ้านเนยนะ
เขตจ้ะ
สวรรณเขตสาวสวรรณเขตเด้อพี่น้อง นี่
ปัจจุบัน6สี
<laughs> เพิ่นมาเฮ็ดงานนำหน้านี่ มา อยู่ร้านอาหารพี่น้องมานั่นเด้อมาอุดหนุนเด้อ เอาคืนเราไป
มันจะฝ่าทายได้ขอเอา
<laughs> อย่ามันบ่ได้วะ
มันบ่ได้ดอกปลาน้อย
นั่นดิ
ซ้ำบ่ได้
โอ้ได้หลายอยู่ โอ้
ครับบ้านแหบ่เป็น
แล้ว
บ้านแหบ่เป็นครับหัดบ้าน เป็นแต่เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียใหญ่บ่
<laughs> ตะนายดีวะ
ไปสั่งร้านนี้
เฮ้ยมันเห็นอันนี้นี่ แล้วว่าพุดนายจะมาพามาปิ่งปลาอยู่นี่
หาบักหอยแล้วบ่แล้ว มาหาป่าโต ป้าละวานเธอเดียวบ่นี่
ปลาขอใหญ่
สาวเนยพาเก็บปลานะคะ เอาปลาไปปิ้ง
น้องเฟิร์นแกะ
นี่หดปลาคอใหญ่
มาเลยมากินสักก่อน
มากินตำบักหุ่งซะก่อน
ไว้ ปะนั่นบัดยักกินตำ
ไม่อยากกินตำกล้วย
ตำกล้วยตลาดผู้ นี่ ไม่ใช่อันนั้นผู้
ตำรวม
อยากกินมังงิ้วนะเนาะตำมังงิ้วอยู่ไสเนาะมังงิ้ว
กินข้าวจ้า กินข้าวอยู่ทุ่งนานะคะ
บรรยากาศยาม
บรรยากาศยามแลง
อันนี้ตำร่วม
เอ๊ะเอาถุงไปใส่อัน
บรรยากาศดีดีพี่น้อง
บอกพ่อใหญ่หน่องเอาอันนั้นมา เอาถังมาใส่ปลาเนี่ย
เราทั้งตังทั้งหยังใช่ไหม
เอาตังมาเอเลย
บ้านเธอเดียวไหมปัดผมหน่อย เออ <laughs> ผู้สาวจับปลาคอใหญ่พี่น้อง พวกนี้บอกหลายๆหนึ่งว่าบ้านเธอเดียวเลยนี่ปลาบ่ได้ปล่อยได้นี่ มาเก็บปลากับน้องเนยนะคะ วันนี้อยู่ทุ่งนา บ้านโคกศรี
ข่าวว่า
ปลาหนูกินฟัง
ปกติเขาก็กินที่ขอบคุณหลายปาน
จะรีบตัว
โอ้น้ำตาจนออกเราไปกินเอาเด้อซะ
ที่นั่นแหละน้ำมันน่ะ
นั่นน่ะ
กาย
ตัวนี้หน่อยกระถิ่นลงคลองซะเออเดี๋ยวเพิ่น แม่
ปลานี่มันบ่ใหญ่เด้
เออซ้ำนั่นละเอาไปกินรถ
โอ้ได้บักหอยหลายอยู่ตัวนี้
เอามันหมด
บักหอยก็เอา
ปลานี่แหละก็สิเอ็ดสมนำ
ปลากระเดิดบ่
บ่ปลาขาวมน
เจ้าเฮ็ดสมบัติปลาขาวเด้อ
ฮะ
เฮ็ดแน่สิให้กินน้ำ
ก็ไฟจะให้เจ้ากินน้ำเนาะ